สวัสดีครับ ผมนายธีรภัทร นาท่อม รหัสนักศึกษา หกสี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามห้าศูนย์สองแปด คณะครุศาสตร์ สาขาคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชครับ สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่มิวนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้พี่จะมาแนะนำหลักสูตรคอมพิวเตอร์ศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช เป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ
ประวัติความเป็นมาหลักสูตรคอมพิวเตอร์ศึกษา พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พัฒนาหลักสูตรโดยใช้ชื่อหลักสูตรว่าหลักสูตรคอมพิวเตอร์ศึกษา ได้เปิดสอนระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษา ในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีอาจารย์ประจำหลักสูตรทั้งหมด ห้า ท่าน คือ หนึ่ง อาจารย์ดอกเตอร์กรวรรณ สืบสม ประธานหลักสูตร สอง อาจารย์รัตพร กลิ่นมาลี สาม อาจารย์เสนาวี ฤกษ์มงคล สี่ อาจารย์เพชรรองพล กรรมการหลักสูตร ห้า อาจารย์นพรัตน์ หมีพลัด เลขานุการหลักสูตร พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีจำนวนหน่วยกิตตลอดหลักสูตรจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก หน่วยกิต โดยจำนวนนักศึกษาทั้งหมด แปดสิบ คน แบ่งเป็น สอง ห้องห้องละ สี่สิบ คน มีห้องพักอาจารย์ตั้งอยู่ที่อาคาร หก ชั้น สอง มีห้องปฏิบัติการจำนวน หนึ่ง ห้อง คือห้อง หกสองแปด จำนวนเครื่องคอมพิวเตอร์ สี่สิบ เครื่อง และห้องพักอาจารย์คือห้อง หกสองเก้า ประวัติความเป็นมา พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษาได้ทำการปรับปรุงโครงสร้างหลักสูตรอีกครั้ง เพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานหลักสูตรคอมพิวเตอร์ ระดับปริญญาตรีที่กำหนดโดยสำนักงานคณะกรรมการอุดมศึกษา โดยกำหนดให้ปรับจำนวนหน่วยกิตของวิชาทั่วไป สามสิบหก หน่วยกิต ให้เหลือ สามสิบ หน่วยกิต ได้เปลี่ยนเป็นชื่อหลักสูตรครุศาสตรบัณฑิตสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ตามคำแนะนำของกรรมการสภามหาวิทยาลัย เพื่อให้ตรงกับชื่อที่กำหนดไว้ในมาตรฐานคณะกรรมการอุดมศึกษา มคอ หนึ่ง โดยในครั้งนี้มีจำนวนหน่วยกิตรวมตลอดหลักสูตรจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม หน่วยกิต และเปิดรับสมัครนักศึกษาจำนวน สอง ห้องห้องละ สี่สิบ คน รวมเป็น แปดสิบ คน พศสองพันห้าร้อยสิบห้า มีการเปลี่ยนแปลงคณะกรรมการผู้รับผิดชอบจำนวนสองจากอาจารย์เสนวี ฤกษ์มงคล และอาจารย์เพชรรองพล เป็นอาจารย์ธนชา รัตนพันธ์ และอาจารย์ปฐมพงษ์ ฉับพลัน ซึ่งมีวุฒิการศึกษาที่ตรงกับมาตรฐานหลักสูตร สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ได้รับงบประมาณสนับสนุนห้องปฏิบัติการเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนสามห้องตั้งอยู่ที่อาคารสองห้องคือ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสี่สาม หนึ่งสองสี่สี่ และ หนึ่งสองสี่ห้า ประวัติความเป็นมา พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีการปรับหลักสูตรอีกรอบตามมาตรฐานของสำนักงานคณะกรรมการอุดมศึกษา เพื่อให้ตรงกับคุณสมบัติอาจารย์ประจำหลักสูตร โดยจำนวนหน่วยกิตตลอดหลักสูตรไม่น้อย หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด หน่วยกิต และอาจมีอาจารย์ประจำหลักสูตรเพิ่มอีกหนึ่งท่านคืออาจารย์ปุญชนันท์ แก้วฟุ้งรังสี ซึ่งแทนอาจารย์ปฐมพงษ์ฉับพลัน ที่ย้ายไปเป็นพนักงานมหาวิทยาลัยที่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รวมอาจารย์ประจำหลักสูตรทั้งหมดห้าท่านประวัติความเป็นมา พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้มีการรับสมัครอาจารย์ใหม่เข้ามาบรรจุเป็นพนักงานมหาลัยเพิ่มอีกหนึ่งท่านคือ อาจารย์รัชนีสิทธิศักดิ์ รวมเป็นหกท่าน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้มีการรับสมัครอาจารย์ใหม่เข้ามาบรรจุเป็นพนักงานมหาลัยอีกหนึ่งท่านคือ อาจารย์อาทิตย์อรุณศิวกุล ปรัชญาของหลักสูตรคอมพิวเตอร์ผลิตบัณฑิตครูให้มีความเป็นเลิศทางด้านคอมพิวเตอร์ การวิจัย การจัดการเรียนรู้สู่การสร้างสังคมแห่งปัญญา ในระดับท้องถิ่นและสากล วิสัยทัศน์ของหลักสูตรคอมพิวเตอร์ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สาขาคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช เป็นศูนย์กลางผลิตครูคอมพิวเตอร์ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศของภาคใต้ พันธกิจ หนึ่ง ด้านการจัดการศึกษา หนึ่งจุดหนึ่ง พัฒนาบัณฑิตที่ได้มาตรฐานวิชาชีพของสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ หนึ่งจุดสอง ผลิตบัณฑิตที่มีความคิดสร้างสรรค์มีจรรยาบรรณวิชาชีพครู หนึ่งจุดสาม ผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ความสามารถใช้เทคโนโลยีอย่างมีประสิทธิภาพ สอง ด้านการวิจัย สองจุดหนึ่ง สนับสนุนการวิจัยพัฒนานวัตกรรมคอมพิวเตอร์และการถ่ายทอดเทคโนโลยีแก่ชุมชนและสังคม สองจุดสอง สร้างสรรค์งานวิจัยเพื่อพัฒนาทักษะทางด้านคอมพิวเตอร์ สาม ด้านบริการวิชาการ สามจุดหนึ่ง จัดกิจกรรมที่หลากหลายรูปแบบเพื่อบริการวิชาการและเสริมสร้างทักษะวิชาชีพครูคอมพิวเตอร์ สี่ ด้านทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม สี่จุดหนึ่ง ส่งเสริมให้นักศึกษาบุคลากรมีคุณธรรมจริยธรรมและมีส่วนร่วมในการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม สี่จุดสอง จัดกิจกรรมส่งเสริมอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมและประเพณีของท้องถิ่น ครับและก็กับผมขอขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังวิดีโอการแนะนำหลักสูตรคอมพิวเตอร์ศึกษา คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช ขอขอบพระคุณครับ